เราเกิดมาเป็นมนุษย์หน่อยนะสุดจะประเสริฐแต่เลือกเกิดกันไม่ได้ ว่าติดตกอยู่ควายน้อย เกิดมาแล้วสร้างดีไว้ทางกายใจเทพไทยจะรู้เห็น ว่ามนุษย์เราเป็นการ จากภพนี้ไปภพหน้าจะมีสุขไม่มีทุกข์เมื่อเกิดมา ในวงวัฏสงสาร การคิดชั่วทุกคนเน้นว่าเป็นผ่านซอสันดานว่ามกมุน วุ่นวายใจงอสัตจังเวงอมมาตา ก็หน่วยนาว่าจะดี สัจจังเวอมตะวาจาจิตคำสาคิดซ้อมไว้ หน่วยน้ำมีไฟนั้น สุขีสั่งมาสาวาจาใจจาลึกในดวงจิต ไปชวนนิดนิรันดร์ นี่แหละว่าชายเด็ดสัก นายโนนุยนายเทงนายสมอ วัดย่างล้อมนี่เป็นวัดเล็กๆโบสถ์ก็ไม่ย่อยศาลาการประเรียนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนหลังคา กุฏิพระเดนที่วัดนี้ก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเป็นวัดที่ห่างไกลจากความเจริญ ถึงแม้นวัดเราไม่ได้เจริญทางด้านวัตถุก็จริงอยู่ แต่ความเจริญทางด้านจิตใจนี่เต็มไปใช่ไหม แปดคำที่มาคำวันสำคัญทางศาสนาญาติธรรมสาธุชนลั่งไหลมาเต็มศาลาโรงธรรม มาควังพระแสดงธรรมมารวมกิจกรรมทางศาสนาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพ่อหลวง ที่ได้ทำหน้าที่เป็นทายาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เอาธรรมะของพระพุทธองค์ไปให้พี่น้องประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทีนี้ศาสนาทุกศาสนาในโลกนี้ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิก ล้วนแล้วแต่สอนให้คนเป็นคนดีกันทั้งนั้นในโลก ไม่มีศาสนาไหนเขาสอนให้คนฆ่ากัน ไม่มีศาสนาไหนที่สอนให้คนทำลายซึ่งกันและกัน ไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนเบียดเบียนกัน ทุกศาสนาสอนให้คนรักกันเหมือนผีดีกันเหมือนน้องปลองดองกันเหมือนญาติ แต่ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่ทันสมัยอยู่เสมอ ทำไมพ่อหลวงจึงกล้าพูดกล้าแรงว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทันสมัยอยู่เสมอ เพราะว่าธรรมะของพระเจ้าคำสอนของพระพุทธองค์ตั้งแต่พศหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้ว อยู่พันปลื้อก็ยังอยู่พันนั้น ไม่เคยเพิ่มไม่เคยลดไม่เคยเปลี่ยน นี่ซาแดงให้เห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงมองการไกล ว่าโลกนี้ต่อไปคนมันต้องมากขึ้นเรื่อยพอคนมากปะหน้าต้องมากตามต้องแย่งกันกินต้องแย่งกันอยู่ต้องแย่งกันชมชู ถ้าไม่มีธรรมะเข้ามาช่วยในการดำเนินชีวิตมันก็ต้องเกิดความสับสนวุ่นวายเป็นแน่แท้ ทีนี้ถ้าถามว่าธรรมะคืออะไรพระเจ้านี่สอนง่ายๆเข้าใจไม่ยาก พระเจ้าบอกว่าธรรมะก็คือหน้าที่หน้าที่ก็คือธรรมะ คนไหนรู้จักธรรมะคนนั้นได้รู้จักหน้าที่ คนไหนรับผิดชอบต่อหน้าที่คนนั้นแลมีธรรมะ หน้านอกมันบอกความงามลูกหน้าในมันบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ ทีนี้ถ้าอีพูดว่าศิษย์โชวัดทัดโชเจ้าข้องลูกนองโชเจ้านายลูกยิ่งชายโชพ่อโชแม่ ศิษยานุศิษย์ ของท่านพระครูประจักษ์วรคุณหรือพ่อท่านข้าวแห่งวัดประสบ ทุกทุกปี ถ้าไม่มีโควิด สิบเก้า นี้หมายความว่า ช่วง เดือนสี่นี้ก็จะมีงานประจำปีที่วัดประสบนึกถึงคุณงามความดีของท่านพระครูประจักษ์วรคุณ มันที่จ้านเคยแล้งเมื่อมีกินอย่าลืมทิ้นที่เคยอยู่เมื่อรบรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน เมื่อสุขสบายอย่าลืมพ่อแม่ที่เคยกอดนอนเมื่อง่ายร้อนอย่าลืมทำที่นำทาง กว่าใจมาอยู่ในวัดพลอยโชวัดไปด้วย ผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อท่านอาจารย์ให้ความรักความเมตตาตลอดจนถึงความรู้ด้านวิชาธรรมะ จบวิชาธรรมะจากวัดยางล้มแห่งนี้ กลับไปยังนครเทพสิงหนผมจะหาเวลามาที่วัด เพื่อที่จะทดแทนบุญคุณท่านอาจารย์ครับอืมดีแล้วโลกเอ้ยกว่าใจ แค่คิดมันก็เป็นสิ่งดี คนที่รู้จักบุญคุณคนคนคนนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ความกตัญญูกตเวทีมันเป็นเครื่องไม้ของคนดีหรอของดีมีคุณภาพในลาดการดิษในลาดบ้านโนนเราไปเลือกไปซื้อไปหาได้เพราะมันมีเครื่องไม้มีตรามียี่ห้อ ว่าเป็นของดีแต่คนดีไม่มีอะไรเป็นเครื่องไม้นอกจากความกตัญญูกตเวทีเท่านั้นแหละคือเครื่องไม้ของคนดีครับท่านอาจารย์ เออกราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่ครับ ผมนายน้อยทำความเคารพท่านอาจารย์ ไหว้พระนายน้อยครับเออกราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพผมนายถิงทำความเคารพท่านอาจารย์ไหว้พระนายถิงตราถูกับท่านอาจารย์เออจ้าจ้าถูกรุณาหันปากบอกไปทางอื่นเว้ย อย่าหันมาตั้งกู ไอ้หนุ่ยก็เกินไปกันเออกราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพผมบังสมอก็ทำความเคารพท่านอาจารย์ ไหว้พระและลูกนายสมออันนี้ไม่ใช่ลูกนายสมอนี่นายสมอเองนี่ เป็นเล่ไม่ออกหรือว่าพอว่าโลกเอาแล้วล่ะ เออนายสมอเออฉันบอกกี่ครั้งฉันเตือนกี่หนเลย ว่าคนเราจะให้คนรักก็เพราะคำพูดจะให้คนเกลียดก็เพราะคำพูด คำพูดมันสำคัญ ก่อนเราพูดเราเป็นนายมันแต่หลังจากเราพูดไปแล้วมันกลับมาเป็นนายเรา ไล่ไล่คนต้องเสียคนเพราะคำพูด ไล่ไล่คนต้องเสียเพื่อนเพราะคำพูดไล่ไล่คนต้องตายเพราะคำพูด และยังอีกไล่คนต้องติดคุกอยู่ในร่างเพราะคำพูด แล้วก็อีก ไล่คนเช่นกันต้องออกนอกประเทศเพราะคำพูด ไปพูดจ้ากระทบกระทั่งถึงสถาบันผิดมาตราร้อยสิบสอง นี่เพราะคำพูดทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคนเราต้องคิดก่อนต่อพูดไม่ใช่พูดและต่อคิด คนโบราณถึงสั่งนักสั่งหน้าว่าอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา ไอการพูดแบบไหนสมอมากาเดียวก็เรียกว่าคนไม่รู้จักกาลเทศะท่านกำลังสอนวิชาธรรมะกับศิษยานุศิษย์ ให้ฝ่ายชายเด็ดซักได้เข้าใจธรรมะแต่นายหมอมาพูดในสิ่งที่ไร้สาระ การพูดแบบนายสมอก็จึงเรียกว่าคนไม่รู้จักกาลเทศะ นายนุนุยโรไม่รู้กาลเทศะคืออะไรผมรู้ครับถ้ารู้บอกให้นายสมอรู้กันแต่กาลเทศะคืออะไรกาลคือเวลาครับอ่าถูกต้องไอ้นั่นยังอยู่เกียร์นึงเลยว้า พอเกียร์ซ่องก็กูต้องใช้ลงคลองพอดีแต่เทศะละนายนุ้ยเทศะนี่น่าจะเป็นประกัดตัวเปครับ ไอ้เลยก็เทศะประกัดตัวเปเทศะแล้วว่ายจำร้อยอะเปแล้วก็เทศะง่าไม่นี่ โอ้ถ้าพูดพันนี้ก็แสดงว่านายนุ้ยนี่ก็พูดแบบคนพาล ซอยเห็นว่าสันดานแท้จริงของนายนุ้ยก็คือคนพาลอันนี้เจอหน้าว่าผมพาลใช่ตึนกับโบพาล และชาตินี่พาลตรงน้อยแล้วตึนไม้แล้วจมพานวัดนี้ เออว่าตึนนี่เตี้ยงว่าตึนมาจากจมพาน เฮ้นายนุ้ยเออท่านที่บอกให้ออกบุญ พานนายนุ้ยกับพานชาติน่ะมันออกเสียงเหมือนกันก็จริงไง แต่ความหมายมันแตกต่างราวควากับเบลไม่เหมือนนะจ๊ะนะนั่นนายเทงคงจะเข้าใจ ผ่านนายนุ้ยนี่ผ่านไม้ผ่านผลลงนู่นผ่านปูนอ้อ มันพาให้สู้ได้แล้วหนึ่งวันที่เข้าใจตกลงเปล่าฟังให้ดีลูกนะ ผ่านนายนุ้ยมันพอผ่านสระอาโลลิงนี่คือคนผ่าน คนปณีถ้าพบลบไม่เคยอย่ายู่แค่ยู่แค่คนผ่านอันตรายอาจจะตึงตายก็ได้นะยู่แค่คนผ่าน แต่ผ่านพอล่วงผ่านจ้านมันก็พอเมื่อแต่มันพอสำเภาสระอาโรเรือ นี่คือภาระ ทีนี้ส้มนี่มาจากคำว่าสมาสมาก็คือสม่ำเสมอส้มผ่านสองคำนี้พอมารวมกันเข้าแล้วคือภาระที่จะต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ วัดย่างลมนี้ฉันต้องดูแล เพราะฉันเป็นสมภารเข้าใจแล้วยังอ๋อวัดนี้ต้องดูแลใช่ดูแลกินหญ้ามันก็หัววันนั้นนะวัด วัดกินไรเองถ้ากูจำไม่ผิดเนื้อวัดนั้นกินทิ้นกินปลาปลาทำเพลือกินละตอดกินเลย กินหมูกินไก่กินไก่ต้องตอดกินปลาปลาก็ต้องตอดมกไม่ได้ มกไม่ได้วัดน้อยแต่มกทิ้นมัวตายอ่อนแล้วเว้ยเจ้าบ้านกูก็จะเล่นกันบ้านมึงก็เล่นว่าเรือก็ว่าพระพุทธอยู่รูพระเยซูอยู่แก่เจ้าไฟฟ้าอ่ะ พระพุทธไปอยู่ในรูเอาก็ป้าไปตุ้มแลเตงมึงอาจสังเกตมั้งรูโป้รูใจกันในวัดพระคอหักพระแกนักผ้าไปไว้เต็มเม็ดไอ้นั่นแหละพระพุทธอยู่รูแล้วพระเยซูขึ้นตรงนั้นไฟฟ้าขึ้นไปล้างบาปไปพวกเรา มึงรู้เรือกูเลี้ยวคว้ามาจากลาดกระดิษมาวัดประสบกูเว้นไปที่เรื่องตัวหนังสือที่ดำเขียนตัวตาตั้มไปแคว้นไอ้เราไฟฟ้าเขียนว่าเรือพระเยซูตายเพื่อล้างบาปท่าน วังนี้ปามราคาดีไอ้แม่ก็ก้อยแกทุกๆกูหลักแต่ชาติอ๋อมากลัวบาปมั่งมือหลักแต่งปามผวนเขากลัวอะไรพระเยซูล้างบาปไปแล้ว พูดได้ทั้งเพพูดแบบนายหนุ่ย แต่พูดมากชาติไม่ว่าไอ้กินมากกันแหละ มาอยู่ในวัด ไม่เลยแกไว้ช่วยงานช่วยการวัด ทั้งนายหนุ่ยนายเทงนายสมอ งูขวาชายเดชซักงูเป็นถึงรัฐทายาท เป็นราชบุตร เจ้าขวาเจ้าแผ่นดิน ลุกขึ้นตื่นประทม ตั้งแต่ตีสี่หัวลุง ตื่นจากพระบรรทมตั้งแต่ตีสี่หัวลุงลกมากวาดลานวัดลานโบสถ์อ่านหนังสือธรรมะ แต่สามคนลังงั้นมาไหมมาอยู่เท้าแต่กินกับนอนนอนกับกิน ขี้วัวขี้ควายแล้วก็ขี้ไก่เราพาไปใส่ตามคนหอคนมังคุดคนลองกองมันยังเกิดประโยชน์ขึ้นมั้ง แต่ขี้คลานไม่เกิดประโยชน์เลยโอ้ นี่เราการหน่อยว่าขี้วัวขี้ควายขี้ไก่แล้วจริงแล้วกูได้ยินอยู่นี่ แล้วว่าเรานอนทำไรนักหน้า คนเรายังมีเวลานอนเยอะแยะ คนจีนไปซื้อแปลแต่เขาได้รวยๆก็ไม่ใช่นอนมาก แล้วคนจีนก็ซ่อนโลกซ่อนล้านมาโลกเออล้านเออพ่อค้าแม่ค้านั่นนอนสี่ผู้ดีนอนหก ยาจกนอนสิบสอง พ่อค้าแม่ค้านอนสี่ผู้ดีนอนหกยาจกนอนสิบสองหมายความว่าไงครับท่านอาจารย์ พ่อค้าแม่ค้านอนสี่ก็หมายความว่าสี่ชั่วโมงเท่านั้นแกพ่อค้าแม่ค้าก็นอน ต้องเก็บลุกขึ้นไปทำงานดำเนินงานเทขายของ เทที่คนผ่านไปผ่านมามากมายการซื้อการขายมันก็มีกำไรกำไรมันก็ต้องยังนั่นคือพ่อค้าแม่ค้านอนสี่ ทีนี้ผู้ดีนอนนกก็นอนหกชั่วโมงอาบน้ำล้างหน้าเปล่งควันกินน้ำชากาแฟไปทำงาน แต่ยาจกมาสามคนลั่งนุ่นนอนที่ร่องชั่วโมงนอนจนพยาธิบอกว่ายกขึ้นได้แล้วตากูเหนื่อยแล้วเลย ฉันไม่อยากจะเสียเวลากับไอ้สามคนหลัง ฟ้าชายวันนี้มาธุระไรลูกผมจะกราบลาหลวงพ่อท่านอาจารย์กับนครเทพสิงหน หนึ่งปีที่มาศึกษาวิชาธรรมะที่วัดยางล้มแห่งนี้ไม่ได้กราบทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ ป่านนี้ทั้งสององค์ทรงทุกข์พระทัยเป็นอย่างยิ่งเราเป็นลูกอย่าทำให้พ่อแม่หนักอกหนักใจ เราเป็นลูกอย่าให้พ่อแม่กังวลใจเมื่อฟ้าชายรู้ว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ทรงทุกข์พระทัยในการมาโดยไม่ได้กราบทูลลาขอให้ฟ้าชายรีบเสด็จกลับนครเทพสิงหนให้เดินทางด้วยความปลอดภัยให้แพ้พระน้ำมารลงหน้าเดี๋ยวถ้าอยากแคบ แคบไปน้อยผมก็เปลี่ยนได้ไหมพ่อหลวงเปลี่ยนได้แล้วแพ้พระน้ำมันมาเป็นแพ้พระนายรู้มาดีว่าอ๋อ ป่าให้ม่วนและนู่นนายนุยนายเทงนายสมอเตรียมเสื้อผ้าสัมภาระที่ไปน้อย ผมมีไปห้านทำในนครเก็บที่เงินและนายเทงผมก็ไปกันและนายสมอผมไปส่งนู่นนุยกับเทงพอถึงนครเทพสิงหนก็วนลบกลับราชาจารย์เหมือนเดิมฮะทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัย งอจากควาใจกลับอำลา ว่ากลับไปสู่พระธานี แจกควาใจกับอำลาพากลับสู่พระธานีและทำหน้าที่กับคืนหลัง กลับไปสู่วังใหญ่ แต่เสด็จพ่อเสด็จแม่เรารู้แน่ว่าทุกพระทัย จำใจจากลาทำงานอาจารย์ ตั้งสามนายก็ตามนองตัดจองปลึก คงสมนึกอ้วนครับ กลับสถาน องค์ควาชายจากลาพระอาจารย์จะตั้งนิทานพระภูมิ เพราะเรื่องนี้มันยังยาว โอจะตั้งนิทานพระภูมิ เพราะเรื่องนี้มันยังยาว